เข้าไร่เข้าสวนเพื่อนๆนะครับ เดินไปมือเปล่าก็กระไรอยู่เพื่อนๆถ้ามีอุปกรณ์ติดมือราคาเบาดีไซน์สวยงามนะครับ อย่างนี้นะครับเหล็กแมงกานีสชั้นดีนะครับใบมีด SK5 อย่างดีนะครับ ดีไซน์สวยงามตัวล็อกก็สวยงามนะครับ นี่ ด้ามจับเป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ เป็นสปริงนะครับสำหรับดันทรงอย่างสวยแล้วหลุมลึกอย่างนี้สปริงหลุดยากนะครับ เข้ามาเจออะไร กรีดหูกรีดตานี่นะครับ ผมกรีดทางนี้นะครับ ก็ตัดออกได้เลยครับ นี่ครับใบมีดคมๆแบบนี้เลยเนี่ย นี่ครับ นี่ฮะ มีเวลาเดินเข้ามานะครับ อุปกรณ์ติดมือควรมีครับผมเพื่อนๆอาจจะพกมีดพกกรรไกรตัดกิ่ง ตามสะดวกตามถนัดเลยนะครับกรรไกรตัดกิ่งคุณภาพดีราคาไม่แพงนะครับ พิกัดที่ตะกร้าใต้คลิปได้เลยครับ